สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับพบปะกันเป็นประจำกับหัวล้าน ชาแนล ครับ นำแนวทางการเฮ็ดแนวอยู่แนวกินมาฝากมาต้อนเหมือนเดิมครับ มื้อนี้เป็นอาหารประเภทเส้นครับ สปาเกตตี้ผัดขี้เมาหมูครับเฮ็ดง่ายๆครับ วัตถุดิบก็มีหมูครับมีเส้นสปาเกตตี้มีพริกมีกระเทียมกระชายใบมะกรูดพริกไทยอ่อนพริกเหลืองแดงครับ ยอดข้าวโพดแครอทมะเขือเทศหอมใหญ่และใบกะเพราครับ อันดับแรกก็ต้ม เส้นก่อนครับใส่ เกลือลงไปหน่อยนึงพร้อมด้วยน้ำมันครับ ระหว่างรอเส้นสุกก็ไปหั่นผักครับ อันดับแรกก็หั่นพริกไทยเม็ดครับพริกไทยอ่อนครับ ตัดตัดครับต่อมากับพริกชี้ฟ้าเหลืองแดงครับ ต่อมาก็เป็นใบมะกรูดครับฉีกจักหน่อยหนึ่งครับ กระชายซอยครับ แล้วก็ หั่นยอดข้าวโพดครับข้าวโพดฝักอ่อนครับ อันดับต่อมาก็เป็นแครอทครับ ใส่เข้าไปจักหน้อยหนึ่งเพิ่มสีสันครับ แล้วเราก็เป็น มะเขือเทศครับ อันดับต่อมาก็เป็นหอมใหญ่ครับ หั่นให้เรียบร้อยครับ ต่อมาก็เป็นหั่นหมูครับ หั่นบางๆเค้กอย่าหนามากครับ มันจังสุกไว หั่นหมูเสร็จก็มาเบิ่งเส้นครับเส้นที่ต้มเอา ช้อนจิ้มเบิ่งถ้ามันตัดขาดก็แสดงว่าใช้ได้แล้วครับสุกแล้วตักขึ้น ให้สะเด็ดน้ำครับ เครื่องผัดก็จะประมาณนี้ครับ มะเขือเทศหอมใหญ่แครอทพริกชี้ฟ้าเหลืองแดงครับกระชายใบกะเพรา พริกไทยอ่อนยอดข้าวโพดครับ อันดับแรกก็ตั้งน้ำมันครับให้ร้อนแล้วก็เอาพริกที่ตำลงไปครับเอาลืมบอกว่าตำพริกกับกระเทียมครับ พอตำกระซับเอาครับ ใส่ลงไปผัดสักหน่อยหนึ่งแล้วก็เอาหมูตามลงไปครับ ผัดหมูให้เกือบสุกพู้นล่ะครับ จะเอาอย่างอื่นลงครับ คนไปเรื่อยๆครับ อันดับต่อมาใส่ใบมะกรูดลงไปครับ ตามด้วยกระชายซอยครับ เสร็จแล้วก็คนๆจักหน่อยครับ หมูเกือบสุกแล้วก็ใส่ยอดข้าวโพดลงไปครับ ตามด้วยหอมใหญ่ แครอทครับ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดครับ ผัดให้ผักเกือบสุกพู้นละครับ จั่งปรุงรสชาติครับ การผัดของผมอาจสิใช้เวลาแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่าเตามันไฟอ่อนครับ เตาธรรมดาครับ ผัดไปจนผักสิสุกพู้นละครับ ปรุงรสครับ ผงชูรสหนึ่งช้อนครับ ตามด้วยน้ำมันหอยครับ ตามด้วย ซอสภูเขาทองครับ ถ้ามีพริกไทยป่นก็ซีดลงไปนำครับ ถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยังครับ ตามด้วยแต่งเติมสีสักหน่อยครับ ซีอิ๊วดำ เติมให้สีเข้มๆ ให้มันน่าทานครับ ปรุงลงไปแล้วคนครับ เสร็จแล้วก็เอาเส้นลงครับบัดนี้ เอาเส้นพร้อมบักเขือเทศครับ บักเขือเทศนี่ไว้ใส่ทีหลังครับ ย้านมันเปื่อยครับ เส้นลงไปพร้อมมะเขือเทศ ใบกระเพราครับ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วใส่ลงไปแล้วก็ผัดต่อไปครับ ผัดต่อไปกะว่าได้ที่พู้นล่ะครับ จนมันเข้ากันพู้นล่ะ จนเส้น จนใบกะเพราอ่อนยวบลงไปพู้นล่ะครับ แล้วก็ชิมรสอีกทีหนึ่งเบิ่งครับ ถ้าขาดเหลืออิหยังจั่งเติมเข้าไปครับ ซิมเบิ่งครับ ถ้าไม่พอดีก็เติมลงไปอีกครับ เติมไปแล้วก็ผัดไปครับ เรียบร้อยแล้วครับ น่ากินบ่พี่น้อง ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งครับ เฮ็ดง่ายๆครับ บ่ยากครับ แซ่บๆ อร่อยๆครับ ถ้าชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ